วันนี้ฝนหยุดตกแล้วมาให้อาหารปลากันนะคะ ฝนหยุดตกแต่เช้า ตกพรำพรำทั้งคืน ปลาเล็กปลาน้อยมาก่อน มาแล้วไอตัวใหญ่ ตัวใหญ่มา ตัวเล็กหาย เดี๋ยวเราเอาขนมปัง ขนมปังโยน โอ้ย บุ๋ยบุ๋ยบุ๋ย โอ้โห บับทีเดียว ขนมปังแตกกระจาย เดี๋ยวชิ้นนี้เอาให้ใกล้ๆให้ให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ ขนมปัง ยังมาไม่ถึง เดี๋ยวเอาไม้เขี่ยก่อน ขนมปังเข้าฝั่ง ปลาน้อยกิน ปลาสวายไม่มาใกล้ อ๋อ เห็นหวยนั้น เห็นหวยตรงนั้นตัว ขนมปังวิ่งเข้าฝั่ง ปลาสวายไม่เห็น เห็นแล้ว เห็นแล้ว บับ ไปเลย บับเดียวไปเลย ยังบุ๋ยบุ๋ยอยู่กลางสระบน เยอะแยะเลย ยังไม่ ยังไม่ทันเข้ามา บึ้มบัมบึ้มบัม วันนี้มาให้อาหารปลาสายๆหน่อยนะคะ ทุกครั้งยายเงินมาเช้า ฝนตก ฝนไม่หยุดสักทีก็เลยไม่ได้มาให้ วันนี้ฝนหยุดตกใหม่ๆนะคะ หลังจากที่พรม ฝนพรมๆมานาน ฝนปล่อยๆบรรยายเงินเรียกฝนพรมๆ ตอนนี้หยุด อากาศก็เริ่ม แสงแดดออก สายแล้ว น้ำใสๆชมปลากัน ดีดน้ำแรงมาก กระเด็นกระดอนขึ้น ตัวใหญ่ จับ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  เอาไม้แย่เอาไม้แย่เลยเนี่ยเนี่ย ไม้แย่ได้เลยตัวนี้ ไหน เอาไม้เคาะหัวก็ยังได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> เอาไม้เคาะหัวก็ยังได้เด้อปลา มามากิน มากินมากิน ไปมูวี่กลางสระ นั่นแน่ ขึ้นอยู่นู่น โดนไม้แย่แล้วหายไปเลย มา กลัวไม้เคาะหัวเหรอ ไปขึ้นอยู่กลางเลยทีนี้ ใครไม่กลัวก็ได้กินมาใกล้ๆ อยากจะให้ทุกคนได้ชมใกล้ๆนะคะ น่ะมาแล้วกลัวไม่นาน เดี๋ยวจะเอาไม้แหย่หัวให้ดู <laughs> จะเอาไม้แหย่หัวให้ดู พาทุกคนมาเล่นกับน้องปลาสวายนะคะ แดดร้อนแล้ววันนี้ ส่งเย็นเงินร้อน พามาเล่นกับปลาสวายตอนแดดร้อนๆ เดี๋ยว เดี๋ยวจะแย่ก่อน เอาไม้แย่หัว หรือจะมาเคาะหัวดี มาเข้ามา แดดออกเห็นตัวปลาใสๆ พาทุกคนมาเล่นกับปลานะคะ เนี่ย หัวปลา น้ำใสๆมองตาเปล่าเห็น แต่ดูใน ในกล้อง ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นั่นไปขึ้นอยู่กลางนู่น บุบบับบุบบับตัวไหนไม่เข้ามาไม่ได้กินเด้อ โอ้ย ตัวไหนไม่เข้ามาเล่นกับยายไม่ได้กินนะวันนี้ยายให้ใกล้ที่สุด ตัวไหนไม่กลัวก็ได้กิน ยุง ยุงก็กัด แดดออกแล้วยังมียุง ตัวไหน ตัวไหนขึ้นอยู่ตรงโน้นไม่ได้กิน หวานใกล้ๆ เรียกไม้แหย่ ไม้แหย่เล่น มาแล้ว แดดออกแล้วยังยุงเยอะ ไหน หัวอยู่ไหนลูก หัวอยู่ไหนลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยหัว หัว วันนี้ให้แต่ตัวมาใกล้นะคะ น้องปลา ตัวไหนมาใกล้ตัวนั้นอิ่ม อยู่ใต้น้ำ วันนี้แดดเริ่มร้อนแล้ว แดดออก วนเวียนอยู่ใต้น้ำนะคะ น้ำใส นู่นอยู่กลางนู่น ตัวกลางไม่ได้กิน เห็นไหมเอ่ย เห็นตัวในน้ำ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปยายเงินให้อาหารปลา วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปจ้า